สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้ช่วง Unboxing MYDIEW แล้วเธอ ซึ่งสิ่งที่จะ Unboxing ก็นี้เลยเธอ NCT Season Greeting สองพันยี่สิบสอง นี่เองเธอ ถือว่าเป็นปีที่ สี่ แล้วที่เราซื้อ Season Greeting ของน้อง Dream มา รู้สึกว่าครั้งนี้ก็มีความหนักอีกเช่นเคยเธอ แต่ขออวดก่อน ครั้งนี้คือสีสันดูแบบดูดิ สีสวยมาก เป็นสีออกแบบเขียวนีออนพาสเทลเบาๆ คือเป็นนีออนนวลๆนีออนใสๆนีออนแบบเบาๆ กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มอย่างเงี้ย มาในธีมแบบเด็กๆ แบบว่าเป็นพนักงานในโรงแรม ก็มีความแบบน่ารักกรุบกริบจุบจิบกันไป ไหนๆครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สี่ แล้วที่เราซื้อมา ก็มา recap รีวิวหน่อยว่าแต่ละครั้งจะเป็นยังไง ซึ่งครั้งแรกที่เราซื้อมาของน้องดิวคืออันข้างหลังนี้เลย ก็คือเป็นธีมลูกเสือกล่องก็จะมีความแบบใหญ่มาก เขาก็จะมีขวดนมขวดน้ำจุกจิกจุกจิกเหมือนไปเข้าแคมป์อะไรอย่างเงี้ย แล้วสองปีก่อนที่ผ่านมาก็จะเป็นธีมนี้เลยเธอสีม่วงกับสีน้ำเงิน อันนี้ก็คือตอนปี สองพันยี่สิบ จะเป็นธีมแบบใส่ชุดสูทหล่อๆส่วนนี้คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือมีความเป็นแบบว่าขนมหวานๆกรุบๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสองอันนี้ก็มีความสวยงามเช่นกัน แล้วก็มีหลายภาพมากที่เซอร์ไพรส์มาก อย่างเช่นตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็จะเห็นลุคในแบบผู้ใหญ่มากขึ้น แต่พอในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็จะเป็นปีที่ครบ เจ็ด คนมีน้องมาร์คมาด้วย ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าว้าวมาก เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องดรีมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สักปี เพราะแต่ละปีมีความสีสันมีความสวยงามแตกต่างกันไปเธอแต่นี่ขอวางก่อนเธอเพราะว่าหนักมาก เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราซื้อในปีนี้ ซึ่งครั้งนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะมีของแถมก็คือเป็นเซตนี้เลย ซึ่งเซตนี้ก็ยังไม่ได้แกะ เราก็จะมาแกะให้ทุกคนดูทีเดียวในคลิปนี้เลย แต่ก่อนอื่นเรามาดูดีกว่าว่าของที่เราได้ในปีนี้มีอะไรบ้าง แล้วค่อยไปดูแบบเวอร์ชันแบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิด Season Greeting ปีก่อนแล้วกันเธอ ซึ่งด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งมีความสวยงาม เอาจริงปะม่วงเข้มกับสีเขียวเนี้ยตัดกันแล้วคือเข้ากันมาก มีความแบบลงตัว เหมือนรอบที่แล้วเป็นม่วงพาสเทลอ่อนกับสีเขียวนีออนอะไรเงี้ย ก็เข้ากันเธอ อ่ะอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อดีกว่าเธอ ซึ่งเปิดมาก็จะมีความหนักอีกเช่นเคยเธออย่างที่เราบอกตั้งแต่บั้มเนี้ย มันจะมีความหนักมาก เปิดมาข้างในก็จะเป็น แปดสองห้า ก็คือเลขนี้จะออกหรอหรือว่ายังไง ก็คือเป็นประตูโรงแรม ซึ่งเรามาดูข้างในก่อนว่า พอเปิดประตูโรงแรมออกมา มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งพอเปิดออกมาก็จะเห็นความเป็นแบบเหมือนโรงแรมเลย มีที่คล้องประตูโรงแรมแล้วก็มีสีสันที่เป็นม่วงเขียวแบบว่าสลับกันไปเธอ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาหยิบทีละอย่างกันแล้วก็ว่าเราได้อะไรมาบ้างของบั้มนี้ ซึ่งอันแรกก็คือเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนคีย์การ์ดโรงแรมก็คือมีความแบบธีมโรงแรมมาเลยอันต่อไปก็น่าจะเป็น photocard เธอเพราะว่าดูจากขนาดแล้วน่าจะเป็นการ์ดแน่นอน แล้วก็อย่างหนึ่งไม่มีไม่ได้เลย ปฏิทินปีนี้เธอ เพราะว่าต้องมีปฏิทินอยู่แล้ว เพราะว่าเป็น Season Greeting ไงเป็นปฏิทินสวยๆ มีความน่ารักม่วงๆอะไรอย่างเงี้ย อันต่อมาก็น่าจะเป็นสมุดโน้ตเธอ คิดว่าน่าจะเป็นสมุดโน้ตนะ เพราะว่าเป็นแบบเล่มบางๆอย่างเงี้ย อาจจะเป็นโน้ตหรืออาจจะเป็นแบบว่าเออโรงแรมนี้มีอะไรให้ทานบ้างนะ เป็นเมนูโรงแรมอะไรอย่างงี้ อันต่อมาก็เป็นไดอารี่ เตรียมตัวเขียนไดอารี่ปีนี้ได้เลยว่า ในปีนี้น้องดรีมจะ comeback กี่รอบ หรือว่าแต่ละวงของ NCT จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีก unit ใหม่ๆหรือเปล่า ก็เตรียมตัวเขียนวีรกรรมต่างๆที่ SM ทำกับเรา แล้วก็สิ่งที่น้องดรีมทำน่ารักน่ารักกับเรา แล้วก็เขียนส่งรูปได้เธอ อ่ะต่อมาไม่มีไม่ได้เลยสติกเกอร์เพราะมีทุกปีไว้แปะแปะเขียนเขียนน่ารักจุบจิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งของมันต้องมีเธอและอันต่อมาก็คือเป็น photo ขนาด เอ สี่ ก็คือมีความสวยงามแน่นอนก็คงน่าจะมีอย่างละสองภาพแต่ละคนบอกเลยว่าแค่พี่มาอันนึงออกมาก็คือแบบอือหือใจฉันก็คือแบบอือหือน่ารักมากแล้วสุดท้ายที่เราคำได้ก็นี่เธอเป็นกระดาษกระดาษกระดาษเปล่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นแบบมีลูกเล่นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยไปแกะดูกันเธอเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูทุกสิ่งทุกอย่างของ NCT สองพันยี่สิบสอง ว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดให้คนดูแน่นอนเธอเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูของทั้งหมดแบบชัดๆกันเดี๋ยวเธอไปดูกันดีกว่าค่ะ ทุกคนกลับมาแล้วหลังจากเมื่อกี้ไปดูข้างในแบบชัดๆมาบอกเลยว่า ปีนี้รู้สึกภาพเยอะมากนะในความรู้สึกของเราไม่รู้คิดเป็นหรือเปล่านะแต่ปีนี้รู้สึกว่าของต่างๆ มันมีความแบบภาพเยอะๆมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าแก่ราคาอีกแล้วจ้าส่วนตัวต่อเซอร์ไพรส์ก็คือตรงที่เป็นคีย์การ์ดตอนแรกเปิดคีย์การ์ดมาเราเข้าใจว่าจะมีรูปเฉพาะแค่เป็นเซตคีย์การ์ดอันนี้ที่เป็นเซตนี้เซตนี้สวยมากเธอ ถ้าใครดูบอกเวอร์ชันเต็มๆเมื่อกี้บอกว่าสวยมาก เราคิดว่าจะมีแค่เป็นเซตนี้ที่เป็นแบบว่าการ์ดออกมาน่ารักน่ารักใช่ปะไม่ใช่จ้ะเพราะว่าสิ่งที่คล้องประตูนั้น ก็เป็นภาพน้องๆทุกคนเลยก็คือแบบโอ้โห ครั้งนี้ก็คือมีลูกเล่นเยอะนะว่าไม่ได้ แล้วของแถมที่ได้มาของ Season Greeting ก็คือแบบ ว่าไม่ได้ภาพสวยมากเธอดูสิ ทุกอย่างคือแบบดีงามมาก และอีกอย่างหนึ่งที่ถูกใจคืออะไรปะภาพเซต เอ สี่ เธอดูดิ ดูดิ ภาพสวยมากเธอดูดูดูเลยคือแบบอืออ่ะ น่ารักมากอ่ะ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 หยิบมา เธอเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากอ่ะ อ่ะให้ดูเมนหน่อยเดี๋ยวเมนน้อยใจน้องแจมินโอ้ยน่ารักมาก บอกเลยว่าภาพสวยมากพลาดไม่ได้จริงๆ ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องดรีม Season Greeting อันนี้คือแบบมือสั่น สวยงามมาก แล้วก็ปฏิทินอ่ะเอาให้ดูหน่อยก็คือแบบ ดีงามมาก แล้วสีสันต่างๆ คือแบบฉูดฉาดดีงาม จริงๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบแล้วการ unboxing Season Greeting สองพันยี่สิบสอง ของน้องดรีมเซตนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเหมาะกับการสะสมที่สุดเลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องดรีมนี่เลย อย่าลืมอุดหนุนน้องๆด้วยเธอวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมช่องเราเธอ แล้วคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือจะรีพายเพลงอะไรนั้น หรือจะ unboxing อะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเธอขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
뚜뚜루뚜 빠빠빠.